สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้ในเทปพิเศษของเราค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและแน่นอนค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่กับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ你好
ในฐานะที่อาจารย์เป็น brand ambassador ให้กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะอาจารย์ได้เคยไปเยี่ยมชมโรงงานที่ประเทศไต้หวันไหมคะ
เอ่ออันนี้เป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งเลยนะครับว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยจะต้องเดินทางไป
ค่ะ
นะครับถ้าไม่เดินทางไปจะไม่ต่อสัญญา
อืมค่ะ <laughs>
ต้องไปเห็นกับตา
ค่ะ ต้องให้รู้จริงเห็นกับตาว่าทำอย่างไรอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจะมาโมเมอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็พอไปถึงเนี่ยเอ่อเขาก็ไม่ได้อยู่ในใจกรุงไทเปเลยนะถ้าอยู่ใจกลางกรุงไทเปอาจารย์ก็ยัง
อืม
question อยู่ก็ยังจะต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรากำลังจะผลิตสารธรรมชาติอย่างนี้เนี่ยแต่อยู่ใน
ใน
มหานครที่เต็มไปด้วยมลภาวะไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้อย่างไร
ที่มีมลมลพิษอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปล่าเลยพอลงไปถึงเนี่ยเขาก็ขับรถพาเรานู่นไปห้าชั่วโมงออกไปเลย
จาก คือจากไทเป นั่งอาจารย์ต้องนั่งรถห้าชั่วโมง
เออไทเปเนี่ยอยู่ทางเหนือของของไต้หวันนะครับก็ลงใต้
ค่ะ ค่ะ
ลงมาอยู่ตรงสะดือไต้หวันเลยทั้งแหล่งวัสดุภูมิอากาศ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อะไรภูมิศาสตร์
ค่ะ
ทุกอย่างมันลงตัวเหมาะเจาะอาจารย์ไม่รู้ก็ขนลุกเลยก็พอเข้าไปถึงในโรงงานในขั้นแรกเนี่ยก็ได้เจอกับเจ้าของเขา
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นคนไต้หวัน
ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือผู้นักวิจัยของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนไต้หวันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนอยู่ที่อเมริกา โอ้เขามีผลงานเยอะมากที่อเมริกาแล้วก็จะไม่กลับเขาจะไม่กลับไต้หวันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
และบังเอิญเนี่ยเจ้าของโรงงานนี้
ค่ะ
ไปขอร้องซื้อตัวก็ไม่มานะ
อ๋อซื้อไม่ได้ด้วยเงินด้วยอา
ซื้อไม่ได้ด้วยนะต้องไปคุย
ค่ะ ค่ะ
คุยบอกว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยนะโอเคทางวิทยาศาสตร์ของอเมริกาเนี่ยเจริญมาก
ค่ะ ค่ะ
เออจะคุณจะเอาเอ่อไฮเทคขนาดไหนก็มีเอาเครื่องมือขนาดไหนก็มีเอาเครื่องสกัดขนาดไหนก็มีอะไรมีหมด แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนจีนแล้วคุณเนี่ยมีวิทยาการ ห้าพัน ปี คุณยังต้องเอาไอ้ความเจริญของอเมริกานั้นเนี่ย
ค่ะ
กลับมาเพื่อที่จะมามาขุดนะฮะมาขุดไอ้ขุมทรัพย์อันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อจะเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ
โอ้นี่แหละโอ้โฮ
โอ้แล้วฮีก็กลับมาพอกลับมาถึงเนี่ยก็
ค่ะ
มาวิจัยอะไรก็มาวิจัยเรื่องเห็ดนี่แหละ
ค่ะ
โอ้โหพอพอไปถึงอาจารย์ว่ายังไม่ไปดูโน่นนี่นะฉันต้องมาดูคนก่อน ว่าพื้นใจของคนนี่เป็นอย่างไร
ค่ะ
พอพื้นใจคนดีแล้วนะอะไรทำออกมามันก็จะดี
แล้วตัวขั้นตอนกรรมวิธีการผลิตล่ะคะ
เออเราก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรมากมายเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นลายสายการผลิตไง
ค่ะ
ไปดูถึงตรงที่ สกัดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ส่วนไอ้ตรงที่ไอ้ขวดจะวิ่งไปยังไงยังไง ตรงนั้นแน่นอนเราไม่ควรเข้าไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเราจะถูกพัวพันเข้ามาในเครื่องจักรอะไรเยอะแยะ
ค่ะ แต่ที่มั่นใจก็คือเรื่องของคนนั่นเอง
คนเรื่องของคนนั่นเอง
นะคะ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ
ฮะ
ถ้าดีทั้งสองอย่างได้ถือว่าชีวิตโอ้สมบูรณ์แล้วเนาะอาจารย์นะคะ
อืมพอแล้ว <laughs>
พอแล้วนะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ฮะ
อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็สาระดีๆมากมายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับเสียเสีย
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สถานที่ดีๆแห่งนี้ค่ะ เต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทเพื่อการดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะเราได้สาระมากมายเลยนะคะ ได้ไปเรียกว่าเหมือนกับไปเยือนถึงโรงงานที่ไต้หวันจริงๆเลยค่ะ ของน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ ในครั้งหน้าค่ะ อย่าลืมกลับมาติดตามกับรายการอโรคาวาไรตี้ เรามีสาระสุขภาพดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พร้อมกับอาจารย์วิโรจน์ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน